วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ก็ช่วงบ่ายซึ่งแดดร้อนลมแรงนะคะ ซึ่งในถิ่นนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามีผู้กั้นร่มกันเป็นจำนวนมากค่ะ ก็ถามว่าร้อนตามนัยยะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ ก็คงตอบว่าสิ่งเหล่านี้ร้อนสามารถดับได้เป็นช่วงๆใช่ไหมคะ แต่พระศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ประกาศว่า ในการร้อนนั้นร้อนเพราะอะไร ก็ลองมาศึกษาในอาทิตตปริยายสูตรนะคะ เพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่จะออกจากความร้อนเหล่านี้ ในสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่คยาสีสะพร้อมด้วยภิกษุ 1,000 รูป ณ ที่นั้นแล พระองค์ก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน สิ่งทั้งปวงนั้นคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือจักขุโสตฆานะชิวหากายะ รูป สัทธะคือเสียง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์นะคะ แล้วก็วิญญาณอันประกอบ ในทวารทั้ง6นั้นเองก็ได้แก่จักขุวิญญาณโสตวิญญาณไปจนถึงมโนวิญญาณ ซึ่งอาศัยผัสสะใช่ไหมคะ ผัสสะนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาค่ะ สิ่งเหล่านี้เวทนาเหล่านี้เป็นที่ตั้งของความร้อนทางกายและก็ทางใจค่ะ จักขุเป็นของร้อน รูปเป็นของร้อน จักขุวิญญาณเป็นของร้อน แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดเพราะจักขุเป็นปัจจัยเป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรนะคะ ก็ลองฟังดู ร้อนเพราะไฟคือราคะ ร้อนเพราะไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อนเพราะชาติ ชรามรณะ
เรียนผู้ที่ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุท่านเจ้าค่ะทุกท่านทราบ
โสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสค่ะ
แจ้งถึงคุณบาจรีอ่อนลำยองสารีริกธาตุท่านเจ้าค่ะทุกท่านทราบ
ฉะนั้น ไม่ใช่แค่ร้อนทางกายนะคะ
แจ้งถึงคุณบาจรี
เวทนาเหล่านั้นเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยแต่ร้อนด้วยไฟ
อ่อนลำยอง คุณบาจรี อ่อนลำยอง
คือราคะโทสะและโมหะนั้นล่ะ
ท่านได้ทำบัตรประชาชนหล่นหาย
เป็นสิ่งที่ร้อนเร่าร้อน
สามารถมาขอติดต่อร้องเรียนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์
นำเราไปสู่ภพ
1 ขอบคุณค่ะ
เพราะเวทนาเป็นปัจจัยต่อตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยต่ออุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยต่อภพ ซึ่งเป็นกรรมภพที่ขณะนี้ก็ทำกันอยู่ หากไม่ถึงมรรคกรรมแล้ว ย่อมนำไปสู่ภพอยู่ค่ะ ภพเป็นปัจจัยต่อชาติ ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกโทมนัส และอุปายาสนะคะ ชาติทั้งปวงนั้นล่ะเป็นที่ตั้งแห่งความร้อนทั้งหมดค่ะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นได้สดับอย่างนี้แล้ว อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุโสตฆานะชิวหา กายะและก็มโนนะคะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป แม้ในวิญญาณ แม้ในผัสสะ แม้ในเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นรู้ชัดว่า หลุดพ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีค่ะ นั้นคือความร้อนที่แท้จริง คือไฟ 11 กองที่เกิดในทวารทั้ง 6 นั่นเองนะคะ อันเกิดจากเวทนาเป็นปัจจัย และเวทนานั้นมีอะไรเป็นปัจจัยล่ะ ผัสสะ แล้วผัสสะมีอะไรเป็นปัจจัยก็อายตนะภายในและภายนอกค่ะ เป็นปัจจัย แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มีอะไรเป็นปัจจัยต่อคะ ที่สุดก็คืออวิชชาและตัณหาดึงไปสู่ภพนั้นเองนะคะ ฉะนั้นผู้ที่จะออกจากความร้อนทั้งหมดนั้นจึงต้องหมั่นพิจารณาในอายตนะภายในภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และ จนในที่สุดแทงตลอดอริยสัจได้ พ้นจากความร้อนในภพทั้งปวงค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ดับความร้อนทั้งปวงด้วยพระองค์เองและเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์ดับความร้อนได้โดยสิ้นเชิงเช่นกัน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ